สวัสดีค่ะน้องฟีน สวัสดีสิคะ
สวัสดีค่ะ
มาทำอะไรจ๊ะ
มาทำไข่ไดโนเสาร์มีสีด้วยนะคะ แล้วก็มีสีผสมอาหาร แล้วก็มีไข่สองอัน
ไข่ต้มหรือยังคะลูก
ต้มแล้ว
โอเค วันนี้เราจะมาทำไข่ไดโนเสาร์กันนะคะ มีสีผสมอาหารนะคะ ในมีสีอะไรหม่าม้าทำมาให้สองสี
สีแดง สีเขียว
ถูกต้องค่ะ เอาวางลงนะ อยู่ในถุงซิปล็อกนะคะ กันหกนะ ขั้นตอนแรกเขาเขาให้ทำอะไรคะ
ใส่ไข่
โอเคค่ะ ไม่ใช่ใส่ไข่ค่ะ ตอกไข่ก่อน
ตอก
ทำให้มันเป็นลายๆทำให้ไข่มันแตก
ตอกอันนี้
อ่ะ ตอกลงบนโต๊ะเลยจ้า อ่า อ่า ทำให้รอบๆเลย รอบๆ มันจะได้เป็นรูปลาย อีกด้านหนึ่งด้วย ต่อไป ใบที่สองค่ะ น้องฟีนทำเอง
ไปที่
เอารอบๆเลยค่ะ ว้าวมาทำให้ต้องเบาๆ เราไม่ทำแรงนะคะ
แบบ
อืม โอเค เรียบร้อย เราก็จะได้ไข่นะคะ เป็นรูปลายอย่างนี้ต่อไปทางขั้นตอนต่อไปทำอะไร
น้องฟิล์มขอเป็นสีแดงก่อน
ต้องระวังอาทีนี้เราก็จะเปิด
อุ๊ยอเลน
สีแดงก่อนนะ อ้าว หยิบไข่หนึ่งใบใส่ลงไปในถุงเลยค่ะ
อเลน ค่ะ
ใส่ลงไปเลยค่ะ โว้ย นะคะ แล้วเราก็จะปิดถุงนะมาม่าช่วยปิดนะ อ่ะ น้องฟีนเขย่าเบาๆ เขย่าเลยค่ะ อ่า เสร็จแล้วเอามาใส่ในนี้ก่อน ต่อไปสี
เขียวเขียว
เขียว อ่ะ ค่อยๆใส่ อุ้ย ใส่เข้า
ดำไปหมดเลย
อ่า น้องฟีนเขย่าค่ะ
โอเค
อ่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ
ก็เทแหละค่ะ
ต่อไปเราทำไงต่อ มาม่าเทสีออกแล้ว น้องฟินปอกเลยค่ะ ค่อยๆปอก ไม่ต้องเคาะแล้วค่ะลูก ปอกเลยค่ะ
ไฟสีแดง
เอ๊ะ เป็นไข่ลายไดโนเสาร์ อ่ะ ดูโชว์ เป็นลายไดโนเสาร์ไหมคะ
นี่
หันมา ให้ดูก่อนค่ะ อ่ะ ต่อไปเป็นไข่สีแดง โอ้โห อันนี้เลยค่ะ แกะเลย ค่อยๆแกะนะ หมอมาช่วยนิดนึง หมอมันตรงนี้มันลอกยาก สีแดงเป็นสีแดงไหมคะ
ไม่ค่ะ เป็นสีชมพูค่ะ
เอาเป็นสีชมพูข้างๆนิดนึงใช่ไหมคะ
อู้
สีดังคู่กัน ไข่ไดโนเสาร์ไม่เป็นไข่ไดโนเสาร์เพราะว่า สีมันเข้าไปไหม
ขอให้เฮียลุง
อ่ะ เดี๋ยวเราถ่ายกัน
ชมพู
อ่ะ ไหนถือ ถือไข่ยิ้ม
นี่ น่ารักไหมคะ
นะนะ โอเค ขอจบการทำไข่ไดโนเสาร์เพียงเท่านี้นะคะทุกคน น้องฟีนบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
หันมามองกล้องเลยเลย บ๊ายบาย